ปัจจุบันทัพช้างศึกทีมชาติไทยกำลังลงทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมไปแข่งขันศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ซึ่งจากรายชื่อนักเตะทั้ง สี่สิบสี่ คนที่มีอยู่ในตอนนี้ มันก็มีนักเตะหน้าใหม่อยู่ ห้า รายที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมา และน่าจับตามองว่าจะก้าวขึ้นไปเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยในยุคนี้ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปชม ห้า นักเตะหน้าใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองแห่งทัพช้างศึกทีมชาติไทย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้สนับสนุนโดยสปอร์ตโปรมีครบจบในที่เดียวตามรายละเอียดที่ทุกคนเห็นอยู่ทางด้านซ้ายบนของคลิป โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะคนแรกได้แก่ฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีสดๆร้อนๆจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาฉัตรมงคลโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับชลบุรี เอฟ ซี ภายใต้การคุมทัพของโค้ชเตี้ย และแม้ว่าจะเป็นการลงเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกเป็นปีแรกของเจ้าตัว แต่เขาก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงศักยภาพในฝีเท้าที่เกินอายุไปไกล โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาฉัตรมงคลยึดตำแหน่งเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมชลบุรี เอฟ ซี และลงเล่นไปถึง ยี่สิบสอง นัด ซึ่งฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์เคยมีประสบการณ์กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้ว ในแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมไทยลีกออลสตาร์ และแม้ว่าถ้าเปรียบเทียบกันดูแล้ว ในตำแหน่งแบ็กซ้ายประสบการณ์ของเขาจะเป็นรองศศลักษณ์ไหประโคนและธีราทรบุญมาทันอยู่พอสมควร แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์คืออีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองที่สุดในแคมป์ของทีมชาติไทยในเวลานี้ นักเตะคนที่สองได้แก่เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ ปีกจอมแอสซิสต์แห่งศึกไทยลีกจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้ โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะไทยที่มีการพัฒนาและฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในศึกฟุตบอลไทยลีก ซึ่งจากการได้ร่วมงานกับยอดกุนซืออย่างมาซาทาดะอิชิอิมันยิ่งทำให้เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ยิ่งพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด และโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงจนคว้ารางวัลจอมแอสซิสต์แห่งศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ และจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดให้กับสมุทรปราการซิตี้ เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ยิงไปได้ สาม ประตูและแอสซิสต์ไปได้ถึง สิบสี่ แอสซิสต์ ซึ่งจากความคุ้นชินกับฟุตบอลสไตล์ญี่ปุ่นที่อิชิอิถ่ายทอดมาเป็นอย่างดี อีกทั้งยังเคยร่วมงานกับอากิระ นิชิโนะมาแล้วในทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ทำให้ชื่อของเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในตำแหน่งปีกขวาของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในชุดนี้ นักเตะคนที่สามได้แก่ ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ มิดฟิลด์ฟอร์มแรงจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด แชมป์ศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ในฤดูกาลที่ผ่านมา ชื่อของปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์กลายเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในศึกฟุตบอลไทยลีก จากสไตล์การเล่นที่บุกทะลุทะลวงและไปกับบอลได้ดี อีกทั้งยังมีการสร้างสรรค์เกมที่โดดเด่น รวมถึงการยิงประตูและการแอสซิสต์ของเขาก็อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม ซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคืออีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ช่วยให้ บี จี ปทุมคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ มาครอง ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาในช่วงเลกที่สองก็ตาม และจาก ยี่สิบสอง นัดในศึกฟุตบอลไทยลีก สองพั พันยี่สิบ ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ยิงไปได้ถึง ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ส่วนในนามทีมชาติไทย เขานั้นเคยลงเล่นภายใต้การคุมทัพของอากิระ นิชิโนะมาแล้ว ในแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมไทยลีกออลสตาร์ ซึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกของทีมชาติไทยในเวลานี้ แม้ว่าจะมีนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นหลายคน แต่ชื่อของปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก นักเตะคนที่สี่ได้แก่ ณัฐวุฒิ สุขสุ่ม ว่าที่กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยจากสโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ด โดยณัฐวุฒิ สุขสุ่ม ถือว่าเป็นกองหน้าชาวไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและคงเส้นคงวาที่สุดในศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ โดยจุดเด่นของเขาอยู่ที่การหาช่องว่าง และการจบสกอร์ที่ค่อนข้างเฉียบคมทั้งลูกบนพื้นและลูกกลางอากาศ ซึ่งจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ณัฐวุฒิ สุขสุ่มยิงไปได้ถึง สิบเอ็ด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ โดยจากการถอนตัวออกไปของกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยอย่างธีรศิลป์แดงดา ทำให้ผู้คนต่างจับตามองว่าใครจะก้าวขึ้นไปรับหน้าที่กองหน้าของทีมชาติไทยในศึกครั้งนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกสายตาต่างจับจ้องมาที่ณัฐวุฒิ สุขสุ่มกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปี ที่เคยไปบ่มเพาะฝีเท้ากับ เอฟ ซี โตเกียว ยู ยี่สิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ณัฐวุฒิ สุขสุ่มก็น่าจะเป็นตัวเลือกในอันดับที่หนึ่งหรือไม่ก็อันดับที่สองของทีมชาติไทยในชุดนี้อย่างแน่นอน และนักเตะคนสุดท้ายได้แก่ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์ตัวความหวังของทีมชาติไทยจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ คือนักเตะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของทีมชาติไทยในเวลานี้ และด้วยดีกรีนักเตะจากศึกพรีเมียร์ลีกทำให้แฟนบอลชาวไทยต่างอยากเห็นฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างมาก โดยปัจจุบันจากการลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม ไปทั้งหมด สิบหก นัด ธนวัฒน์ยิงไปได้ถึง หก ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ และก็ไม่เพียงแค่แฟนบอลไทยที่อยากเห็นฟอร์มการเล่นของธนวัฒน์ แต่อากิระ นิชิโนะกุนซือของทัพช้างศึกเองก็อยากเห็นเช่นกัน โดยนิชิโนะได้สั่งการให้สมาคมฟุตบอลจัดการเรียกตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ให้บินมาสมทบทีมชาติไทยที่ประเทศ ยู เอ อี และถ้าหากฝีเท้าของเขาคือของจริง ทีมชาติไทยก็น่าจะมีอาวุธลับในแดนกลางที่ทีมคู่แข่งต้องผวาอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งกับผู้สนับสนุนหลักอย่างสปอร์ตโปรมีครบจบในที่เดียว และสำหรับคลิปนี้ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่านักเตะหน้าใหม่ไฟแรงทั้ง ห้า คนนี้จะมีชื่อติดทีมชาติไทยไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้หรือไม่ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ